นะครับ ให้นึกถึงว่าเป็นดินใบไม้ที่เราทำเราย่อยแล้วละเอียดแล้ว นะครับ ตรงนี้เราเอามาทดแทนตรงนั้น ถ้าอยู่บ้าน เราไม่มีนี้ก็ไม่ต้องนะครับ เราก็ต้องใช้ดินใบไม้ของเรามาทำ นะครับ อันนี้ผมมาทดแทน ไม่ต้องกลับไปซื้อกากอ้อยเหมือนผมนะ ผมก็มาทดแทนเพราะความต้องการมันสูงตรงนี้ กากอ้อยตรงนี้ มันก็คืออ้อยเวลาเขาตัดขึ้นรถไป เขาจะไปบีบน้ำออกทั้งลำ เศษที่มันเขาเรียกว่าชานอ้อยที่เป็นลำๆตัวนี้เขาก็ไป ต้มน้ำ ทำน้ำตาลนั่นเองขับเคลื่อนพลังงาน นะครับ เสร็จแล้ว พอเผาเสร็จแล้วเอาออกมานี่เขาเรียกว่าขี้เถ้าอ้อย นะครับ ส่วนตัวตรงนี้ก็คืออ้อยที่คั้นน้ำแล้ว กำลังจะไปต้มก็กรองเอาตะกอนเล็กๆมันออกเอาน้ำมันไปต้ม ตะกอนมันก็คืออันนี้ ตรงนี้คือยังไม่ผ่านความร้อนนะครับ เหมือนเราเคี่ยวอ้อยใหม่ๆเศษเล็กๆน้อยๆเงี้ยกองไว้โดยธรรมชาติมีน้ำตาล มีความชื้นจุลินทรีย์ก็ทำงานนะครับมันจะร้อนมาก อย่างนี้ก็หลายปีแล้ว นะครับจนเป็นสีดำนะจากสีขาวๆย่อยสลายกลายเป็นสีดำถ้ายังย่อยสลายไม่เสร็จเนี่ยจะร้อนมากเลยนะครับ เอาไข่ใส่นี่สุก เพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังถ้า กองนี้ยังย่อยไม่มียังไม่หมดนะครับ ผู้ชายอย่าไปนะผมเอาตรงนี้มาทดแทนเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ห่างกัน30 กิโลมีโรงงานน้ำตาลตะวันออกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปซื้อเข้ามาซึ่งมันก็ไม่แพงนะฮะปกติเขาก็ให้เราก็ต้องเสียค่ารถก็ไปต่างกันซื้อหรอกนะครับตรงนี้เอามาเพื่อมาทดแทนใบไม้นั่นเอง แต่ในรูปของมันตัวนี้ มันไม่ต่างอะไรกับปุ๋ยอินทรีย์เลย นะครับ ไม่ต่างอะไรกับปุ๋ยคอกเลย เอาแต่มันไปผสมดินปลูกต้นไม้ก็งามแล้ว แต่ มันยังมีพวกเชื้อราอยู่ จะทำให้มันสะอาดได้อย่างไร นะก็ต้องผ่านกระบวนการหมักอีก นะ นี้จะมาทดแทน เอาตัวนี้ตั้งต้นทำปุ๋ยอินทรีย์อันนี้เราจะเติมธาตุอาหารของเราปุ๋ยอินทรีย์ก็คืออะไรที่มาจากธรรมชาติ ที่นี่เราจะใช้ขี้ค้างคาว นะครับ ใช้ขี้ค้างคาว แต่ที่อื่นไม่มีใช้ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่แทนก็ได้นะครับ ทำไมมันใช้ขี้ค้างคาวเพราะภูเขาอยู่หน้าบ้าน มีขี้ค้างคาวในพื้นที่ตอบโจทย์ตรงไหนเราไปดูในตารางธาตุขี้ค้างคาวมันอุดมไปด้วย NPK ธาตุอาหารหลักของพืชครบครัน ยังมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมอีกเพราะฉะนั้นไอ้ขี้ค้างคาวตัวเดียวมันตอบโจทย์ละว่า ปุ๋ยที่เราทำธาตุอาหารครบ ปุ๋ยเราจึงเหมือนปุ๋ยละลายช้า งามไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ เขียวนานเขียวทนเขียวเป็นปี นะครับ สุดท้ายแล้วพระเอกในเรื่องของเราก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเอง ในน้ำส้มควันไม้ มีฮอร์โมนพืชมีธาตุอาหาร มียา ครบครัน มีธาตุอาหารร่วม300ชนิด มีฮอร์โมนพืช สารในตระกูลออกซิน รู้จักปะ แทนที่เราจะไปใส่นา1 ตันธาตุอาหาร เท่านี้ แต่กูใส่ธาตุอาหารเท่านี้แต่กูเอาไป100 กิโลพอ ก็มาทำให้มันเข้มข้นขึ้น ให้ถึงขั้นที่ว่าเป็นปุ๋ย ทีนี้ สมมุติจะไปใส่นาเราใส่ดินไปกองขนาดนั้นขนกันกี่รอบ ธาตุอาหารได้เท่านั้นกูจะทำธาตุอาหารเท่านู้นแหละแต่กูทำไปแค่100 กิโลเอง ย่นระยะการทำงานของเรา ไม่ต้องขนไปให้หนักให้เหนื่อย ใช่ไหมออกแบบได้ทั้งหมด ตัวเริ่มต้นของมันนะครับตรงนี้จะใช้กากอ้อยบริเวณตรงนี้นะครับจากกองนู้น มากองนี้พัง นะครับตรงนี้ เอาวันนี้ตรงนู้นพอแล้วครับไอ้กองนู้นไม่ต้องโกยลงมาแล้ว40 กิโล คน40 คนเอา40 คนคนละ50 กิโล5 4 20 2 ตันสรุปทำคนละ50 กิโลเอง เท่ากับคนละกระสอบ40 กระสอบ2 ตัน ตัดตรงนู้นมาเลยเนี่ย ตัดเอาเข้ามานี่เลยนะ
เท่ากัน
เดี๋ยวจะใส่สาร
ถ้าไม่ใช่มูลค้างคาว
เขาบอกว่ามูลค้างคาวมันจะมีแร่
แต่ว่ามูลค้างคาวมัน
จะย่อยหมด ก็ยังมี เศษกากตะกอนอะไรต่างๆก็ไปดูตารางธาตุของเปิด Google เลยนะขี้วัวเนี่ยอัตราส่วนเท่าไหร่1 กิโลกรัมเป็นเท่าไหร่ บางที จะทำให้มันครบ ขี้วัวผสมขี้หมูผสมขี้ไก่ด้วยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องขี้อย่างใดอย่างหนึ่งทำไงเราจะเอาธาตุ NPK มันครบตามที่เราต้องการ ทำไมเราจะหาธาตุรองธาตุเสริมไม่ครบให้ได้ นะคือนี่คือหลักการทำปุ๋ยแต่ส่วนวิธีการใครมีวัสดุอะไรที่มีธาตุเหล่านั้นก็เอามาใส่ให้มันครบ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ขี้วัวจะต้องหมักอีกเป็นเดือนๆกว่าขี้วัวจะมาย่อยอีก แต่ขี้ค้างคาวเนี่ยนะครับมันละเอียดยิบนะครับ อย่างนี้ มันนี้มีอะไรนะ ขี้ค้างคาวเพียวๆนะครับตรงนี้เขาจะทำนี่เป็นขี้ค้างคาว กินแมลงขี้ค้างคาวที่ออกมาเหมือนควันบุหรี่เป็นฝูงนะครับนับล้านล้านตัว นะครับนี่ตรงนี้ แต่ใครไม่มีขี้ค้างคาวก็ใช้ขี้วัวผสมขี้หมูขี้ไก่ก็แล้วแต่นะทำยังไงให้มันหลักการให้มีธาตุอาหารครบ ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบวิธีการเราก็จะเอาขี้ค้างคาวนี้ใส่นะครับตรงนี้เราคำนวณก็ประมาณ2 ตันช่วยกัน อ่ะดูกิ้งข่าวใส่ช่วยกัน มาช่วยกันลงมือ ใส่ถ้วยเลยพยายามเลยให้ทั่วเลยนะครับ เราจะได้คลุกกันง่ายขึ้น นะครับ อย่างเนี้ยมันก็ไม่
ทำค้างคาวเหรอ
มันโลเท่าไหร่มันแพงแพงไม่ใช่เหรอคะ
แล้วพอแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องนั่นแหละโอเคนั่นเอง
แพง ถ้ากระสอบเนี้ยหลาย มีแร่ฟอสเฟต
ดินก็เค็มเลยไปใช้สับเป็นปุ๋ย นะ เพราะนี่พอรู้แหล่งที่มาที่ไปเราสามารถไปหาได้ขอให้เรารู้เคมีที่มึงใส่ไปพืชก็เอาไปกินได้ พืชปุ๋ยเคมีไปใส่พืชกินไม่ได้เพราะสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างนั่นเอง ภูไม้ดินมานหินภูเขาไฟยันกระทั่งปูนขาวค่ะปูนขาวใครมีอะไรก็ใช้ไป ไม่จำเป็นต้องมา ฟอสเฟตโดโลไมต์เหมือนกู บ้านมีภูไม้ไว้มีดินมานไว้กูก็มาใส่ ปูนขาวก็ได้นะครับ ก็ความเหมาะสมนะครับ แต่ของผมทำแบบ ใช้น้อยนะครับเราทำใช้เองไม่จำเป็นถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเร็วนะครับ ก็คือโกยมาเงี้ยให้มันเข้ากันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆคลุกอย่างนี้ไป เพื่อให้ เนื้อปุ๋ยเนื้อไอ้นี้มันเข้าไปผสมกันนะครับ เอามันไปใช้ไม่ต้องแบกกันพลุงพลัง นะครับ คลุกเสร็จหยาบๆแล้วก็เกลี่ยไว้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับตอนนี้ต่อไปเราจะใส่อย่างน้ำแล้วก็ดูว่าอย่างน้ำเราจะใส่อะไรบ้างนะครับ เพียงขาวมาใส่
โดโลไมต์
ถ้าเราทำถูกสูตรมันจะไม่เหม็น นะครับ เติมเข้าไป ไอ้ตรงไหนมึงไม่เปื่อยมึงจะได้เปื่อยเร็วๆหน่อย นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารเข้าไปอีก ต่อไปสิ่งที่เรามีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ตรงไหนมึงย่อยไม่หมดไว้ช่วยกูอีกนิดนึงเก็บรายละเอียด นะครับแล้วจะมีสารฝาดที่ป้องกันโรคต่างๆเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์เข้าไปช่วยย่อยในนี้ต่อไปอีก น้ำสูตรพิเศษของเรานะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันมีธาตุหลักธาตุรองทั้ง ครบถ้วนกระบวนการหน่อย เหมือนผสมปูนเอาให้เข้ากันแล้วทีนี้ คนคลุกคนคลุกไม่ใช่คนคลุก ที่ชาวบ้านไปติดคุกมามึงไอ้ขี้คุกทีนักการเมืองติดคุกออกมาไม่เห็นมาเรียกมันไอ้ขี้คุกวะ
พี่มีแม่ที่เลี้ยงพี่คนที่เลี้ยงเรามา
ทำป่ะ ทำไหมครับ ไม่ทำหรือทำแน่วะ ไม่ทำ ดินเหนียวเข้ามาอีก 10% 7% นะครับ แต่ของทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขาบอกให้กินของร้อน วางซ้อนๆยังไง ใส่เป็นไม่ต้อง